คลิปนี้นะคะท่านจะพามารู้จักกับ Latte Factor นะหรือว่าค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะที่หลายคนมองข้ามแล้วมันกลายเป็นเงินออมก้อนใหญ่สำหรับเราได้นะใครที่มีปัญหาเงินไม่พอใช้นะคะไม่รู้จะออมเงินยังไงไม่มีเงินตั้งต้นลงทุนสักทีลองฟังคลิปนี้นะคะเดี๋ยวได้ไอเดียดีๆแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะสำหรับคนอยากมีเงินเพิ่มนะไม่ว่าจะเป็นเอาไปออมเพิ่มนะคะหรือเอาไปลงทุนเพิ่มเพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนี่ยถ้าเราจะมีเงินเพิ่มเนี่ยมันมีจากหลักๆเนี่ยสองปัจจัยนะหนึ่งก็คือเราจะต้องหารายได้เพิ่มนะคะกับสองก็คือการลดรายจ่ายลงนะเดี๋ยววันนี้จะมาเน้นที่ข้อสองนะคะลดรายจ่ายที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะงอกเงยได้เยอะในอนาคตนะคะก็เดี๋ยวไปฟังกันก่อนที่เราจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick นะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะคำว่า Latte Factor นะคะมาจากหนังสือ The Automatic Millionaire นะคะเขาบอกเอาไว้ว่า Latte Factor เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราไม่คาดคิดนะหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปแต่ละวันแต่ละวันวันละเล็กวันละน้อยนะคะแต่ว่าเมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยมันสามารถจะกลายเป็นเงินออมนะคะหรืองอกเงยไปเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ได้นะ Latte Factor อันนี้นะคะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นแค่ค่ากาแฟเท่านั้นนะบางคนอาจจะเป็นค่ากาแฟนะคะบางคนอาจจะเป็นค่าขนมค่าน้ำหวานนะคะเป็นค่าช้อปปิ้งที่เกินความจำเป็นการกินอาหารที่บุฟเฟ่แบบหลายมื้อเกินไปต่ออาทิตย์หรือว่าต่อเดือนนะคะหรือแม้แต่กระทั่งค่าหวยค่าลอตเตอรี่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็น Latte Factor ค่ะแนวคิดนี้นะคะก็ชี้ให้เห็นถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราทำทุกวันนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ได้สังเกตนะเราไม่ได้จดนะคะไม่เคยเอามารวมกันเลยดูว่าเราเนี่ยเสียไปเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเราลองลดลงนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเลิกทั้งหมดนะคะเพียงแค่ลดลงในสิ่งที่เกินความจำเป็นมากไปอะไรแบบนี้นะเราก็จะมีเงินเหลือนะคะนำมาเก็บออมมากขึ้นนะคะเพราะว่าการลดรายจ่ายเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันง่ายกว่าการหารายได้เพิ่มนะคะ step แรกเนี่ยเพื่อนๆควรที่จะลดรายจ่ายก่อนนะคะแล้วก็รายจ่ายที่เป็น Latte Factor เนี่ยเขาจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่ารายจ่ายผันแปรนะคะรายจ่ายผันแปรก็คือรายจ่ายที่เราสามารถปรับลดลงได้ค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยลดรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็นลงนะสักวันละห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวทันจะคำนวณให้ดูนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเราไปลงทุนเนี่ยมันจะงอกเงยแค่ไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวขอยกตัวอย่างก่อนนะคะวันละห้าสิบบาทคือเงินที่สามารถลดรายจ่ายที่เป็น Latte Factor ได้จริงนะคะบางคนซื้อกาแฟนะคะอย่างทันทันก็ใช้ข้อนี้เนาะเมื่อก่อนกินกาแฟประมาณวันละสองแก้วซื้อกินนะคะหลังๆก็เปลี่ยนเป็นซื้อแก้วนึงบ้างนะคะบางวันก็ชงเองเนี่ยอันนี้ก็จะ save นะคะประหยัดลงไปได้ บางคนนะก็อาจจะเป็นค่าเดินทางนะคะ เพราะว่าไม่ได้จัดการเวลาให้ดีนะ ตื่นสายนะคะ ก็ต้องเรียกวินมอเตอร์ไซค์หรือว่านั่งแท็กซี่นั่ง Grab อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเรา manage นะคะ ด้วยการตื่นให้เร็วขึ้นนะคะ วางแผนการเดินทางตรงนี้ก็จะไม่ต้องเสียนะคะ ถูกไหมหรือนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นค่าช้อปปิ้งที่เกินความจำเป็นนะ เห็นโปรเขาลดราคานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้จะใช้อะแต่ว่าเห็นว่าถูกก็ซื้อมาสรุปนะคะ ก็คือซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย latte factor เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวท่านจะลองคิดนะคะ ด้วยจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทนะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเรานะคะตัด latte factor ได้วันละ ห้าสิบ บาทเนี่ยหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะมีเงินออมเพิ่มขึ้นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วเดี๋ยวท่านจะลองคำนวณดูนะว่าถ้าเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้นะคะ ไปลงทุนและเงินเราจะงอกเงยเป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ท่านใช้โปรแกรมนะคำนวณของ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอส เอ็น ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวท่านใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าใครสามารถเพิ่มได้กี่บาทนะคะ อาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ลองไปคำนวณดูว่ามันจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่นะคะท่านก็กรอกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะการลงทุนต่อเดือนนะคะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเหมือนเรา save cost ของเราวันละ ห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยต่อปี เอาเป็นการลงทุนในกองทุนรวมนะคะ เฉลี่ยเป็นกองทุนผสมอะไรแบบนี้เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ ทบต้นก็เป็นรายปีนะมูลค่าปัจจุบันนะคะ เรายังไม่มีเงินออมเลยตรงนี้นะคะ เพียงแค่เราวางแผนออมเฉยๆเนาะเราก็ใส่ไปว่าศูนย์นะคะ แล้วก็คำนวณดูง่ายๆนะคะ ห้า ปีดูซิว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะพอกดคำนวณออกมาแล้วนะ ได้เป็นเงินเกือบ หนึ่งแสน บาทนะคะ ได้ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ เพียงแค่เราตัดในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ออกไปเห็นไหมว่ากลายเป็นเงินเกือบแสนเลยทีเดียวค่ะ แนวคิดของ Latte Factor นะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยอยู่ดีๆร่ำรวยเนาะหรือว่ากลายเป็นเศรษฐีเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะทำให้เรารู้จักระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะการใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นนะคะ ลองปรับลดลงมาเหมือนที่บอกคือไม่ต้องเลิกนะคะ ไม่ว่าใครกินกาแฟนะโหยจะหักดิบเลยไม่ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วนะคะ เพื่อเอามาออมอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเนาะเราอาจจะกินแพงแล้วก็ปรับมากินถูกนะคะ ชงเองบ้างอะไรบ้าง ปรับเปลี่ยนแบบนี้นะเพียงแค่วันละเล็กวันละน้อยนะคะเป็นหนึ่งในการฝึกวินัยทางการเงินนะคะ ที่ท่านเคยบอกมาตลอดนั่นก็คือการทำแบบต่อเนื่องในทุกๆวันนะคะ อย่างถ้าเราเนี่ยหันมาเริ่มตัดในเรื่องรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกเพียงแค่วันละนิดวันละหน่อยบางคนอาจจะวันละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท บางคน หนึ่งร้อย และมันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่มากขึ้นเองนะคะ ในอนาคตนะท่านเคยพูดแบบนี้เอาไว้แล้วในวิดีโอฝึกวินัยทางการเงินนะคะจำได้ไหมที่ให้เพื่อนๆลองหยอดนะคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้เลยนะคะ ลองหยอดกระปุกวันละสิบ บาท ยี่สิบ บาท และมีคนไปทำตามนะคะ มีคนส่งข้อความมาหาท่านหลายคนว่าเริ่มมีเงินเก็บแล้วนะคะ จากที่ไม่เคยทำได้เลย ท่านเน้นย้ำเสมอนะคะ ว่าการที่เราเนี่ยจะเริ่มนะคะ หรือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างผลลัพธ์เนี่ยเราไม่ต้องไปเริ่มอะไรให้มันยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะเหมือน Latte Factor นี้นะคะ ลองเริ่มจากการหั่นรายจ่ายไม่จำเป็นนะคะ พอมีเงินเหลือเราก็เอามาเก็บออมนะคะ มีเงินเหลือ เราก็นำมาลงทุนนะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องนะคะไปได้เรื่อยๆค่ะมีคำหนึ่งนะคะที่ท่านชอบมากเลยวันนี้นำมาฝากเพื่อนๆก็คือคำว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นผลิตผลของนิสัยนะที่เราทำเป็นกิจวัตรนะคะไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงครั้งเดียวในชีวิตนะเห็นไหมเป็นไงตรงกับเนื้อหาวันนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากมีเงินเพิ่มนะคะอยากเริ่มมีเงินไปลงทุนนะคะหรือว่าเริ่มมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นลองเริ่มต้นแบบง่ายๆนะคะสังเกตตัวเราเองนะว่าอะไรเนี่ยเป็น latte factor ของเรานะคะถ้าเราใช้อย่างเดียวเราจำไม่ได้เนี่ยท่านแนะนำให้ลองไปจดบันทึกรายรับรายจ่ายดูทุกวันนะคะว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างเนี่ยเดือนหนึ่งสองเดือนนี่รู้เรื่องเลยนะว่าเราเสียอะไรไปมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ลองดูว่าส่วนไหนที่มันสามารถจะปรับลดลงมานะคะที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยเกินพอดีนะคะลองตัดลงมาเพื่อเอาเงินส่วนนี้มาเก็บออมมาลงทุนนะคะถ้าเราทำแบบนี้สม่ำเสมอนะคะค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะก็จะสามารถนำไปสู่เงินออมก้อนใหญ่ได้ค่ะใครนะคะที่ยังไม่มีไอเดียไม่รู้จะลด latte factor ของเราเป็นอะไรตรงไหนยังไงนะคะลองดูคลิปนี้เป็นคลิปที่ปรับลดรายจ่ายส่วนตัวของท่านนะคะที่ท่านทำเองและทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมไม่มีผลกระทบแต่เราเหลือเงินออมมากขึ้นนะคะก็ลองไปดูกันได้เนาะเพราะว่าถ้าเรานะคะไม่ต้องใช้เงินแบบเดือนชนเดือนนะเราเริ่มมีเงินออมนะคะหมายถึงว่าชีวิตการเงินของเราก็ดีขึ้นหนึ่งระดับนะแล้วพอมีเงินออมฉุกเฉินแล้วนะคะเราก็ก้าวไปสู่การลงทุนชีวิตเราก็จะพัฒนานะคะรู้จักเก็บออมรู้จักลงทุนพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตัวเราก็จะรู้สึกมีความสุขนะเพราะว่าทุกคนนะคะรักที่จะเห็นตัวเองพัฒนาขึ้นทั้งนั้นนะใครเห็นด้วยนะคะพิมพ์คำว่าเห็นด้วยให้ทันหน่อยเนาะเวลาเราพัฒนาเราทำอะไรเรามีผลลัพธ์เราก็จะมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองเนาะใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนี่แหละถึงอยากให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันดูค่ะวันนี้นะคะทันมาแค่นี้นะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้รับประโยชน์เนาะแล้วก็รู้นะคะว่า Latte Factor มันสามารถกลายเป็นเงินออมก้อนใหญ่ได้นะแล้วลองพิมพ์แชร์ให้ทันหน่อยได้ไหมคะว่า Latte Factor ของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเป็นค่าอะไรกันบ้างนะอย่างของท่านนะคะท่านแชร์ส่วนตัวของท่านก็จะเป็นค่ากาแฟนะคะแล้วก็ค่าอาหารนะเพราะว่าเราเป็นสายกินนะคะบางทีกินบุฟเฟ่บ่อยนะกินเยอะไปอะไรแบบนี้เราก็จะต้องปรับลดในส่วนนี้ลงนะคะที่ท่านอยากรู้เพราะว่าแต่ละคนนะมีไม่เหมือนกันนะใครผ่านไปผ่านมาอ่านนะคะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะไม่ใช่มีเราคนเดียวนะคะที่เป็นแล้วก็สามารถปรับลดลงมาได้นะจะได้มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้นะทั้ง Facebook นะคะแล้วก็ YouTube เนาะแล้วตอนนี้นะคะใน Facebook ทันมีกลุ่มปิดนะชื่อกลุ่มว่าเพื่อนออมเงินและลงทุนนะคะใครชื่นชอบในเรื่องการเก็บเงินออมเงินนะคะแล้วก็ลงทุนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเข้ามาจอยกันได้หมดนะคะก็ฟรีเดี๋ยวท่านใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามานะได้แรงบันดาลใจได้ความรู้ได้มิตรภาพดีๆกลับไปแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้ท่านไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย